คิดว่ามันจะน้องจะร้องไห้ก็เลยแบบว่า พูดไม่ค่อยออก จอยดี
ในช่วงเวลาที่ผมเป็นเทรนนีเป็นช่วงเวลาที่ผมหลงทางมากที่สุด บ่อยครั้งที่อยู่ในห้องซ้อม ผมจะสับสน ว่าที่นี่คือที่ของเราจริงๆใช่ไหม ถึงแม้มันจะเป็นทางที่ผมเลือกก็จริง ผมก็ยังไม่แน่ใจ ว่าผมทำมันออกมาได้ดีพอหรือเปล่า ผมมองไปรอบข้าง เห็นเพื่อนๆแต่ละคนดูมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง ในขณะที่ผม คิดว่าผมไม่สมควรอยู่ตรงนี้ แต่ทุกคนครับ ผมจะบอกว่า ความสับสนที่เรามีในวันนี้เนี่ย สามารถพาเราไปในที่ที่ใช่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอน เจ็ดแปดเก้า Mission Vocal ถึงผมจะตั้งใจแค่ไหน ผมไม่เคยได้รับคอมเมนต์ที่ดี ไม่เคยได้ผลลัพธ์ออกมาที่ดีเลย และเอาจริงผมแบบ เสียใจมาก แต่ผมได้เรียนรู้ว่า การที่ผมเสียใจในวันนั้นเนี่ย ก็เกิดขึ้นเพราะว่า ผมรักในเส้นทางนั้นจริงๆ และผมอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด และพอผมได้สับสนในวันนั้น มันทำให้ผมสู้ต่อ มันทำให้ผมตั้งใจต่อไปเรื่อยๆ ไม่ยอมแพ้ และในวันนี้ ผมได้อยู่กับทุกคนแล้วนะ
โอ้ยจะรู้
แต่ไม่ใช่แค่นี้ พอผมได้มาเป็นศิลปินจริงๆ ความสับสนในวันนั้นก็หายไปแหละ แต่ มันก็มี ความกดดัน ความเครียด อะไรใหม่ๆ ที่เข้ามาหาเรา ตั้งแต่เราเป็นศิลปิน เรามีแฟนๆที่เรารัก เราก็จะมีความคิดว่าเราอยากทำทุกอย่าง ออกมาให้เขาภูมิใจได้ได้ตลอด เราก็จะกดดันตัวเอง ในวันที่ผลงานเรารู้สึกว่าเราทำมันไม่ดี เราก็จะเครียด แต่ทุกวันนี้ จินหาวิธีจัดการมันเจอแล้วครับ ในวันนี้ด้วย ผมมองไปทั่วเวที ก็รู้สึกได้ถึงทุกความรักที่ทุกคนให้มา ทุกคน เป็นคนที่คอยเตือนสติผม ว่าผมทำมันได้ดีอยู่ ความสับสนในวันนี้ จะพาผมไปในที่ที่ดีในพรุ่งนี้ครับ
เก่งมาก เก่งมาก
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน ที่สับสนวุ่นวาย
หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ โอ้โอ้ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดู ร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ Oh, oh. หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน ที่สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอเลือนจางหายไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ Oh, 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 oh ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ Oh, oh, ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ Oh, oh, ยืนมองท้องฟ้า